โดเรมอนตอน อะไรวะ เอาเป็นว่าวันเนี้ยผมอ่ะมาอยู่กับ map หนึ่งชื่อว่า Horroremon นะ มันจะเป็น map โดเรมอนนี่แหละ นั่นอะไร ผมจำได้ว่าในโดเรมอนมันไม่มีนะไอตัวอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะอยู่ในห้องของโดบิตะเฮ้ยหัวใครวะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอุ้ยกล้องเปลี่ยนเสื้อผ้านี่หว่าแป๊บนึง เฮ้ยซื้อ skin ได้ด้วย ปกติผมไม่เคยเติมเกมไม่เห็นนะเนี่ย ผมเป็นคนประหยัด มาเดี๋ยวซื้อโดเรมอนกันดีกว่า โอ้โห ผมเอง <laughs> โคตรตลกอะวีบูดูดิ
เติมไม่อย่างนั้นนะ
เอ้าว่าไงโดบิตะ เขาคุยกับเฮ้ยนายเป็นใครกันน่ะ เอ้าฉันไงโดเรมอนจำไม่ได้หรอ มาจากศตวรรษที่เที่ยวอะไรอะวะพี่ภูลืม
เออที่อะไร3,000นะ
ทำไงดีอะโดเรมอน ฉันอยากให้นายออกไปตามหาโดเรมอนหน่อยอะแล้วก็มันมี monster ข้างนอกด้วย ระวังด้วย ไอโนบิตะเนี่ยมันจะบอกให้เราเนี่ยไปหาโดเรมอน แต่เนี่ยโดเรมอนอยู่นี่ ไอตาถั่วโนบิตะ ไปนอนดีกว่า เอาเฮ้ย ใครมันเอาศาสตร์มืดมาแอบเล่นไว้ในห้องของโดเรมอน นี่ข้ออ้างใช่ไหมที่นายให้ไปหาโดเรมอนเพราะว่านายอยากให้โดเรมอนช่วยเรื่องที่เองสอบได้0 คะแนนใช่ไหม stupid เนตา stupid คือผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบ้านโนบิตะนะเผื่อทุกคนไม่รู้กันก็ผมเคยสร้างบ้านโดเรมอน เอ้ย บ้านโนบิตะใน Build a Boat นะ คือไอห้องที่เอาไว้อุจจาระกับห้องที่เอาไว้อาบน้ำในเรื่องโดเรมอนเนี่ยมันไม่รวมกัน มันจะเป็นห้องแยกกันเลย แต่เกมนี้มันน่าจะทำผิดแหละ ไม่ก็อาจจะไปดูโดเรมอนเถื่อนมาก็เลยไม่รู้ อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะจำได้ อันนี้ตู้เย็นมันเปิดได้ใช่ปะเฮ้ยข้าว เฮ้ยเอามา โอ้แม่งเอ้ยแม่งขโมยอ่ะแต่ไม่เป็นไรโดเรมอนกินโดรายากิโดเรมอนมาแล้วโอ้โหข้อความจดหมายของใครเนี่ยให้ไปบ้านของทานากะเหรอ อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ
เสียงใครอะเสียงใครอะไอ้
เดี๋ยวโดเรมอนเดินนำเองมีของวิเศษ โดเรมอนมารถมันคุ้นๆนะ จริงๆถ้าใครเป็น player Bloxburg ก็จะรู้ดีนะว่ารถคันนี้แม่งเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยชิซุกะไปเลย เดี๋ยววันนี้ม่อนจะไปประจนภัยกันนะ โอ้กุญแจบ้านทานากะ ขอเก็บหน่อย นี่วันนี้ม่อนได้กุญแจแล้ว เดี๋ยวม่อนจะไปซื้อโดรายากินะข้างหน้าน่าเป็นบ้านของทานากะป่ะ ไม่ใช่บ้านทานากะนี่มันบ้านเทราโนะไปหาเทราโนะเลยกันนะ ปกติผมเล่นเกมผีผมไม่เคย acting หรอก แต่รอบนี้ผมเล่น skin โดเรมอนไง ผมก็เลยต้องสวมจิตวิญญาณแห่งการเป็นโดเรมอนนะ มาม่อนมีกุญแจอยู่ไม่เป็นไร กุญแจเปิดอะไรก็ได้ เฮ้ย เสียงอะไรวะเสียงแม่งเหมือนหมาโดนยศเหยียบมากเลย เสียงมันน่าจะมาชั้น2ป่ะ หรือว่าห้องนี้นึงนะปรับ
ใช่ใช่
โอ้ ไม่มี เฮ้ยคีย์การ์ด โดเรมอนมาแล้ว อุ้ยซูนิโอะมันเป็นไรวะ เฮ้ยปากเป็ดมาดิดิ โอ้ my god ปากเป็ดเดี๋ยวม่อนจะไปที่อื่นแล้ว อันนี้น่าเป็นบ้านชิซุกะป่ะวันนี้ม่อนมาบ้านชิซุกะแล้วว้าว ข้างหน้ามันล็อกต้องเข้าหลังบ้านแน่เลย ลองหาของก่อนอ๋ออันนี้เป็นอะไรเนี่ยฉันทำกุญแจหายเอาไว้อ่ะน่าจะ drop แถวๆตู้กดสักตู้หนึ่งอ่ะลองหาดูรอบๆเลยกันตู้นี้เปิดได้ป่ะ
ได้
โอ้ my god โดเรมอนแม่งยิ้มเลยอ่ะยิ้มใส่หน้าศพอ่ะ
เยอรมันเย็นชา
เดี๋ยวโดเรมอนจะไปเองจะไปซื้อโดรายากิ นี่บ้านใครอ่ะเข้าไปเช็คก่อนไหม อุ้ย แม่งเสียงซูนิโออยู่ในบ้าน เอาข้าวมาก่อนแล้วกันซูนิโอเองจะเข้าทุกบ้านก็ไม่ไหวหรอกนะเฮ้ยนี่ไงร้านขายของน่าจะเป็นร้านของใจแอนมั้ง
แต่ได้แท่น ใช่ใช่
ไอ้กอริลลาขึ้นอืดเอ้าเฮ้ยอาจารย์ของทันจิโร่มาทำอะไรแถวนี้เนี่ยงั้นซื้อยันไอ้นี่นะยันเหลือง
นี่ นี่มัน
การที่เราจะเป็นหุ่นยนต์แมวแห่งโลกอนาคตเนี่ยการที่จะมีของจากโลกอนาคตอย่างเดียวอ่ะมันก็ช่วยชีวิตเราไม่ได้หรอกเราก็ต้องเล่นพวกศาสตร์มืดอ่ะกังยันปูมของวิเศษโดราเอมอนโลที่ไม่สามารถเข้ามาได้ตึ้ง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  อ้าวชิซุกะมองไม่เห็นมีหู เฮ้ยมันมองเห็นแล้วเฮ้ยเข้าบ้านปุ๊บ โอ้โหซูนิโอ
วิดีโออยู่ในบ้าน
จะอยู่ทุกบ้านเลยเหรอ ฮะ มาคุยกันหน่อยมาไอ้ปากเป็ด เฮ้ยซูนิโอ นายขโมยกรรไกรของฉันไปกรรไกรตัดอะไรก็ได้ โอ้ยชิซุกะโอ้ย ชิซุกะโคตรเร็ว เฮ้ยม่อนเจอกุญแจแล้วไอ้ภูเจอกันที่บ้านแมนชั่น
อ่า
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้โหเร็วจัง นี่เดินมาเลยว่าขี่คอปเตอร์ไม้ไผ่มาเนี่ยเจเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า ปลาบ ไหนดูซิบ้านมีอะไรมั่งเฮ้ยศพใครอ่ะโอ้โหหันหน้ามา บิดคอมาแบบนี้คือมันไม่ตกใจอ่ะไอตัวเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นโซนการค้ามั้งเป็นแถวแบบว่าโซนซื้อของอ่ะเขาบอกว่าโดเรมอนอยู่แถวเนี้ยแต่โดเรมอนก็ยืนหัวโดอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดบิตะมาให้มาหาโดเรมอนทำไมทั้งที่เราก็เป็นโดเรมอนอ่ะ โคตรงงเลย เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยนายมันโดเรมอนไม่เอาไหนปาเรียจ้า เฮ้ยตายได้ไงวะ หรือว่ามันเป็นโดเรมอนวะโอเคมันให้วางไอ้ภูวางเลย โดเรมอนขาสั้นขึ้นไม่ได้โอเค หยิบกุญแจตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วเป็นกุญแจบ้านใช่ซูเนโอะป่ะไปเราไปเที่ยวบ้านซูเนโอะดีกว่าคือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเราซูเนโอะมันเล่นเกมหรือมันอะไรเนี่ยสมมติว่าซูเนโอะกำลังเล่นเกมอยู่ใช่ไหม ก็จะแบบว่า โนบิตะเกมที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยมันเล่นได้แค่3คน นายเล่นไม่ได้หรอกโนบิตะผมอยากจะถามว่าซูเนโอะแม่งเล่น Apex หรือไงวะเล่นได้3คนเนี่ย
นี่บูชา
คือการวางข้าวเนี่ยมันจะเป็น
อืม
safe zone นะซึ่งซูนิโอก็ไม่สามารถเข้าได้เหมือนกันนะเพราะว่าซูนิโอมันหนีไปเล่น Apex นั่นน่ะไปเข้าบ้านซูนิโอกัน ซูนิโอแม่งเปลี่ยนชื่อนี่อะไรอ่ะเปิดแล้วอ๋อเป็นการเปิดโรงรถโอเค ได้พั่วแล้วเว้ยเดี๋ยวเราเอาพั่วเนี่ยไป ขุดสนามเด็กเล่นของโดเร โอเคเสียงโดเรมอนแม่งหอบตกใจไม่ไร ตึงตึงตึง ตึง <laughs> โดเรมอนแม่ง ตัวปลอม รู้คิดว่ามันควรใส่ sound ประกอบคลิปเป็นเพลงในโดเรมอนดีไหม
ปวด <chuckles> ข้อเข่า
เล่นเกมโดเรมอนน่าได้อยู่นะเอาว่า roleplay ไหนผู้ขอ roleplay หน่อย
ได้
เฮ้ยนี่มันหลุมอะไรกันเนี่ยนายคิดยังไงอะหมีภู
คิดเหมือนกันคะแนนสอบ
ขุดเลยเอาไปให้แม่โนบิตะดูปั๊บ
<chuckles>
เฮ้ยคี
อ่า
นี่กุญแจอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะเป็นกุญแจการไปหาโดรายากิ เป็นไงภูการลงเพลงโอมสุดยอดไหม ว้าใครวะชิซุกะไปไกล
โอ้
ไป เฮ้ยชิซุกะบินได้ เฮ้ยซูนิโอ ปั๊บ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 รู้เปล่าว่าโดเรมอนวิ่งไวขนาดไหนอะโดเรมอนวิ่งไววะ ฮ่าฮ่าคือเมื่อกี้ผมทำเสียงโดเรมอนแต่แม่งเหมือนเสียงมิกกี้เมาส์เลยพี่ภูเปิดปิ๊บ อ้าว USB 2284 2284 นะจำไว้โดเรมอนนี่ความจำยังไม่เยอะอยู่
จำได้
ประมาณ1 เมกะไบต์อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
หุ่นยนต์แมวมันจะโตไอ้ซูนิโอแม่งจะเข้ามาแม่งเลยเอากรรไกรมาคืนด้วยขโมยไปอ่ะ
<chuckles>
ระหว่างเดินเนี่ยมันก็เบื่อนะอยาก roleplay นะไอ้ภู roleplay อ่ะ
ระเบ
ไม่ก็ acting ก็ได้แบบ เฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไรกันดีอ่ะโดเรมอนลอง
อืม
roleplay ไว้ระหว่างเดินเฮ้ยวันเนี้ยคือม่อนไปหาโดเรมี่มา
อ่าฮะ เป็นไงบ้าง
โดเรมี่นี่แบบบอกว่ามีหูแมวแบบใหม่มาขายด้วยอ่ะ
เฮ้ย ได้ซื้อเปล่า
ยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะพอดีช่วงนี้ม่อนเอาเงินไปซื้อโดรายากิหมดเลยอ่ะแล้วก็มีนี่ด้วยอ่ะร้าน MARU SHOPT อ่ะร้าน MARU SHOPT บริการกดผลกดเพชรกด game pass มีหลาย map เลยมี Anime Dimension All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับรหัสอันนี้ใส่ไปแล้วนะเบคอนแฮร์ใส่ให้นะอันนี้น่าจะเป็นโซนแบบบ้านตรงสูงป่ะอยู่ข้างบนเลยหวังว่าจะไม่เจอซูนิโอในบ้านครูนะเดี๋ยวแบบไปบ้านหลังไหนก็เจอซูนิโอหมดเลยอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ยแต่บ้านหลังนี้ไม่มีเสียงว่ะซูนิโอน่าจะไม่อยู่หรอก นี่น่าจะเป็นบ้านอาจารย์มั้ง เอาอาจารย์อยู่ห้องนี้ป่ะ อุ้ยปิดเปิดไม่ได้นึงนะ
ถ้าโกหกแล้วก็ฉันจะเอาไปบอกใจแอนแน่
เฮ้ยซูนิโอแม่งอยู่ในบ้านจริงด้วยแม่งอยู่ทุกหลังจริงเราต้องไปบ้านหลังนั้นใช่ไหม
ใช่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 
เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ
มาบอกฉันได้เลยนะเดี๋ยวฉันจะบินตามไปอัดพวกมันให้น่วมเองเลย
เฮ้ยใจแอน
โอเคเจอเจอ
เฮ้ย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 กลางโลกปั๊บ เอากลางไม่ได้ มันจะกลางโลกปั๊บมาดิใจแอนมาดิอยากร้องเพลงเปล่าโดเรมอนก็ร้องเพลงได้นะเนี่ยเพลงเนี่ยมีผู้ วอเอเอเอวอเอ
เอ
เดี๋ยวเราไปตรงนั้นนี่กันดีกว่าน่าจะเป็น บ้านใครอ่ะหมีภูไม่รู้เหมือนกันริคิซุงิอนาคตเนี่ยแฟนทิซุกะดูไว้ริคิซุงิอยู่ในบ้านป่ะ โอ้ยเสียงอะไรวะ เอ้าซุนิโอ แม่งขโมยกรรไกรโดเรมอนไปทำปากเป็ดใส่อีกอ๋อเปิดเลยเฮ้ยอะไรอ่ะคุณทำอะไร
ไงเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ยัน เอายันออกเอายันออก
คุณครูแม่งแปะบันแปะยันเฮ้ยนอนเหรอสงสัยให้นอนแล้วมั้งเอาเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เงินเฮ้ยได้3 บาท3
เออ
เยนใช่ไหมญี่ปุ่นนี่เขาใช้เป็นเยนใช่ไหม
ใช่ใช่3 เยน3 เยน
โอ้โหยเฮ้ยกรรไกรตัดอะไรก็ได้นี่อมเคยเห็นใจแอนกินหัวสิงโตด้วยนะในการ์ตูนโดเรมอนอ่ะเอาไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่าอมเคยเห็นภาพใจแอนกินหัวสิงโตอยู่
ก็ดูได้
ป้าบกรรไกรตัดอะไรก็ได้นี่ของจริงอ้อล็อกเกอร์ต้องหาของใช่ไหมเนี่ยอย่าให้เจอซูนิโอในตู้นะแม่งโคตรน่ากลัว เฮ้ยเจอละกุญแจ ป้าบเก็บมาแล้ว เฮ้ยไอ้ติดโต้โดเรมอนอ้วนแม่ง อะไรเฮ้ยยาโกดะทาเคชิ เดี๋ยวจะได้ฟ้องแม่แกซูนิโอเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกก็คือแม่
คนนั้นนะเขาเรียกว่าแม่ เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกนี้เลยล่ะ
เพราะทุกคนกำลังเล่น Fortnite หรือ Apex หรือ PUBG หรือว่า Free Fire อยู่ แม่เรียกอ่ะ <laughs> กลับมาเองตายแน่เหลือเป็นกล่องเลยอ่ะ <laughs> เปิดทุกห้องอะไรอ่ะเงิน มันใน อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำที่ยังสร้างไม่เสร็จป่ะหรือว่ามันเป็นการต่อเข้าตึกโชคดีที่ม่อนมีกุญแจเปิดอะไรก็ได้ได้ยินเสียงไอซูนิโอข้างในว่ะเป็นไมเคิลแจ็คสันอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยชุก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 
โอเค <chuckles>
อย่างเงี้ยอะไรอ่ะ
ด้วยนี่คือ
เปิดได้ไหม
จี
อ่ะลองเปิดดู ปึ๊บมันบอกให้เหลือให้เปิดอีก3อันอ่ะซูนิโอมาอยู่ชั้นนี้ป่ะไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่อ้าว
โอเคน่าอยู่ชั้น2แหละซูนิโออ่ะ
มันได้ไง
เฮ้ยซูนิโอมาแล้วเฮ้ย เขาว่าเหรอ ปิดประตูปีศาจหรือพูดสั้นๆก็ประตูไปไหนก็ได้ อ๋อเนี่ยเหรอประตูพิเศษโดเรมอนโอเคจบแล้วจบตอนแล้วทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไม่รู้นะว่าทุกคนชอบหรือเปล่า
เลยพี่
ก่อนหน้านี้นี่ลงคลิปช้าด้วยพอดีผมป่วยนะแต่ปกติผมก็ลงช้าแล้วนะแต่คือตอนแรกผมกะว่าจะลงคลิปแบบไวๆไงผมเห็นว่าแบบเปิดเทอมกันแล้วก็เลยกะจะลงคลิปทีๆให้ แต่ก็ทำไม่ได้ป่วยก่อนแต่ตอนนี้หายแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว go